ใจเรามั่นต่อสถานศึกษาไม่รู้โรยราชั่วฟ้าดินสลาย
นักเรียนทั้งหมดตรง เรียนเชิญ ท่านดร.วีระทวีสุข ศึกษาธิการจังหวัดสุพรรณบุรีประธานในพิธี ได้เป็นประธานจุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัยขอเรียนเชิญท่านด้วยความเคารพครับ รอสักครู่นะครับ พนมมือครับ เรียนเชิญท่านประธานที่หน้าพระบรมรูปเพื่อประกอบพิธี ถวายราชสดุดีต่อไปนะครับเรียนเชิญคุณครูทุกท่านครับบริเวณด้านหน้านะครับ แถวตรง เตรียมตัวถวายราชสดุดีทั้งหมดนั่ง
ข้าลูกเสือ เชื้อไทย ใจเคารพ ขอน้อมนบ บาทบง พระทรงศรี พระบาท มงกุฎเกล้า จอมเมารีทรงปราณีก่อเกื้อ ลูกเสือมา ทรงอุตสาห อบรม บ่มนิสัยให้มีใจรักชาติ ศาสนา ทรงสั่งสอน สรรพกิจ วิทยาเป็นอาภาของพุทธ วุฒิ ไกร ดังดวงจันทราทิตย์ประสิทธิ์แสงกระจ่างแจ้งแจ่มภพ สมสมัย พระคุณนี้จะสถิตสนิทใน ดวงหทัยถวยราชไม่คลาดเอ่ย ลุก
ครับ ต่อไปครับเรียนเชิญท่านประธานนะครับตรงกลางนะครับเพื่อทำพิธี เปิดกิจกรรมการอบรมครับผม และขอเรียนเชิญนะครับ นางสุปราณีสืบประดิษฐ์ผู้อำนวยการกลุ่มลูกเสือยุวกาชาดและกิจการนักเรียนสำนักงานศึกษาธิการจังหวัดสุพรรณบุรีกล่าวรายงานต่อท่านประธานขอเรียนเชิญด้วยความเคารพครับ
เรียน ท่านวีระทวีสุข ศึกษาธิการจังหวัดสุพรรณบุรีที่เคารพ ดิฉันนางสุปานีสืบประดิษฐ์ ผู้อำนวยการกลุ่มลูกเสือ ยุวกาชาด และกิจการนักเรียน ในนามคณะกรรมการดำเนินโครงการฝึกอบรมลูกเสือ เนตรนารีจราจร จังหวัดสุพรรณบุรีประจำปี 2565 ขอขอบพระคุณท่านเป็นอย่างสูงที่กรุณาให้เกียรติมาเป็นประธานเปิดโครงการฝึกอบรมในวันนี้ ด้วยกระทรวงศึกษาธิการโดยสำนักการลูกเสือยุวกาชาดและกิจการนักเรียนสำนักงานปลัดกระทรวงศึกษาธิการ เห็นความสำคัญในการส่งเสริมและพัฒนาลูกเสือเนตรนารี ทั้งทางกายสติปัญญาจิตใจและศีลธรรมให้เป็นพลเมืองดี มีความรับผิดชอบและช่วยสร้างสรรค์สังคมให้เกิดความสามัคคีและมีความเจริญก้าวหน้า มีจิตอาสาที่จะช่วยเหลือและบำเพ็ญประโยชน์ต่อส่วนรวมและสังคม โดยปฏิบัติหน้าที่อำนวยความสะดวกด้านการจราจร ร่วมกับเจ้าหน้าที่ตำรวจจราจรในพื้นที่ ได้อย่างถูกต้องและเหมาะสม และมีประสิทธิภาพ จึงได้มอบหมายให้สำนักงานศึกษาธิการจังหวัดสุพรรณบุรี จัดโครงการฝึกอบรมลูกเสือเนตรนารีจราจร จังหวัดสุพรรณบุรีประจำปี 2565 ขึ้น การฝึกอบรมครั้งนี้เป็นการจัดกิจกรรมแบบเดินทางไปกลับ ดำเนินการระหว่างวันที่ 7-9 กรกฎาคม 2565 ณ โรงเรียนบางปะมาสูงสุมารผดุงวิทย์ อำเภอบางปะมา จังหวัดสุพรรณบุรี โดยมีวัตถุประสงค์ดังนี้ 1. เพื่อส่งเสริมให้ลูกเสือเนตรนารีมีความรู้ความเข้าใจ ในเรื่องกฎหมายจราจรและการใช้รถใช้ถนนอย่างปลอดภัย มีทักษะการใช้สัญญาณมือ สัญญาณนกหวีด ในการปฏิบัติหน้าที่อำนวยความสะดวกด้านการจราจร ร่วมกับเจ้าหน้าที่ตำรวจจราจร และสามารถนำความรู้ทักษะ ไปใช้ในการดำเนินชีวิตได้อย่างถูกต้อง 2. เพื่อส่งเสริมให้เกิดการจัดตั้งเครือข่ายจิตอาสา และบำเพ็ญประโยชน์ เพื่อช่วยเหลือสังคมด้านการจราจรของลูกเสือเนตรนารีในสถานศึกษา การดำเนินการฝึกอบรมในครั้งนี้ กลุ่มเป้าหมาย ได้แก่สมาชิกลูกเสือเนตรนารี ระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนต้นของโรงเรียนบางปะมาสูงสุมารผดุงวิทย์ จำนวน 80 คน รูปแบบการอบรมประกอบด้วยการบรรยาย การสาธิต และการฝึกปฏิบัติ อภิปรายและซักถาม การอบรมครั้งนี้ได้รับความอนุเคราะห์สนับสนุนวิทยากร ผู้ทรงคุณวุฒิด้านกฎหมายจราจร และกฎหมายที่เกี่ยวข้องจาก พันตำรวจเอกขวัญชัยพัทลักษณ์ ผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรบางปะมา ด้านการปฐมพยาบาลเบื้องต้นและฝึกปฏิบัติ จากนายอาทิตย์วิชาโคตร ผู้อำนวยการศูนย์เรียนการดูแลผู้ป่วยระหว่างส่งต่อรถพยาบาลสยาม และบทบาทลูกเสือเนตรนารีจราจร พร้อมสถานที่สำหรับการฝึกอบรม จากท่านผู้อำนวยการสุคนตีระวัฒนประภา ผู้อำนวยการโรงเรียนบางปะมาสูงสุมารผดุงวิทย์ ขอขอบคุณมาณโอกาสนี้ บัดนี้ได้เวลาสมควรแล้วขอเรียนเชิญท่านประธาน กรุณามอบเกียรติบัตรขอบคุณ โรงเรียนบางปะมาสูงสุมารผดุงวิทย์ ตำรวจภูธร บางปะมาและศูนย์เรียนการดูแลผู้ป่วยระหว่างส่งต่อรถพยาบาลสยาม และให้โอวาทข้อคิดแก่ผู้เข้ารับการฝึกอบรม ตลอดทั้งคณะผู้ดำเนินงานและคณะวิทยากรในระดับต่อไปจะเป็นพระคุณยิ่ง ค่ะ เกียรติบัตรนะคะ ท่านผู้อำนวยการ สุคนตีระวัฒนประภาค่ะผู้อำนวยการโรงเรียนบางปะมาสูงสุมารผดุงวิทย์ค่ะ ท่านรองปฏิมาคำเจริญค่ะ รับแทนตำรวจภูธรบางปะมาค่ะ แล้วท่านรองชาญชัยมีเสือค่ะ รับแทน ศูนย์การเรียนรู้ผู้ป่วยระหว่างส่งต่อรถพยาบาลสยามค่ะ
เรียนท่าน ผู้อำนวยการสุปราณีสื่อประดิษฐ์ ผู้อำนวยการกลุ่มลูกเสือ ยุวกาชาดกิจการนักเรียนของสำนักงานศึกษาธิการจังหวัดสุพรรณบุรี ท่านผู้อำนวยการสุคนธีระ วัฒนประภา ผู้อำนวยการโรงเรียนบางปลาม้าสูงสุมารผดุงวิทย์ ท่านรอง ผู้อำนวยการโรงเรียน ท่านผู้กำกับ ลูกเสือ เนตรนารีที่รักและเคารพ วันนี้มีความยินดีที่ ทางโรงเรียนบางปลาม้าสูงสุมารผดุงวิทย์โดยการนำของท่านผู้อำนวยการท่านรอง คุณครู ได้ให้โอกาสกับสำนักงานศึกษาธิการจังหวัดสุพรรณบุรี เพื่อ มาร่วมจัดกิจกรรมโครงการ ที่เป็นประโยชน์ ยิ่ง กับการดำรงชีวิตในประจำวัน รวมทั้ง ต้องขอบคุณทางสถานีตำรวจภูธรอำเภอบางปลาม้า ซึ่งถือว่าวันนี้เป็น ภาคี3ฝ่ายเป็นเครือข่ายภาคี3ฝ่ายที่ประกอบด้วย โรงเรียนบางปลาม้าสูงสุมารผดุงวิทย์ สถานีตำรวจภูธร อำเภอบางปลาม้า และสำนักงานศึกษาธิการ จังหวัดสุพรรณบุรี ที่ จัดกิจกรรมฝึกอบรมลูกเสือเนตรนารีจราจร ซึ่งถือว่าเป็นของจังหวัดสุพรรณบุรีโดยแท้ และ โรงเรียนแห่งนี้ถือว่าเป็นโรงเรียนที่ มีสภาพจราจรที่มีความคับคั่ง มีรถ รายวดยาน รวดเร็ว อาจทำให้ ประสบปัญหา ในการดำรงชีวิต ก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าการทำหน้าที่ ของ ลูกเสือและเนตรนารีจราจร ของน้องๆลูกเสือเนตรนารีทั้ง 80 นาย จะเกิดประโยชน์ กับหนึ่งคือตนเอง เราคงได้เรียนรู้เรื่องวินัยจราจร เรื่องกฎหมายที่เกี่ยวข้อง เรื่องประถมพยาบาล ในเบื้องต้น นอกจากเกิดประโยชน์กับตนเองแล้ว ก็เชื่อแน่ว่า เราจะนำความรู้ ความเข้าใจทักษะความชำนาญที่เราได้เรียนรู้ใน ช่วงเวลา3 วันจาก ทางตำรวจ จากทาง กู้ภัย จากคุณครูที่อยู่ที่นี่ จะให้บริการกับสังคมกับชุมชน และคนทั่วไป ที่เดินทาง ไปมา ระหว่าง ภาคเหนือ กับกรุงเทพมหานคร ซึ่งถือว่าเป็นจุดที่สำคัญที่สุด และในห่วงหลายปีที่ผ่านมา ก็ทราบว่ามีทางรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคม ได้เดินทาง มาเยี่ยมชมการจราจร หน้าโรงเรียนของพวกเราด้วยนะครับก็ถือว่าโรงเรียนแห่งนี้เป็นโรงเรียนเป็นสถานศึกษาที่จะเป็นแบบอย่าง ในเรื่องของวินัยจราจร ให้กับโรงเรียนอื่นๆจะ เป็นโรงเรียนที่ดีเป็นโรงเรียนที่เป็นตัวอย่างได้ ไม่ได้เกิดจากคุณครู ไม่ได้เกิดจากสำนักงานศึกษาธิการจังหวัดหรือเกิดจากตำรวจที่จะให้ความรู้กับพวกเราแต่เกิดจาก น้องๆ ทุกคน 80 คนในวันนี้นะครับที่ จะได้ ทำหน้าที่ในการเป็นตัวแทน ของโรงเรียนบางปลาม้า สูงสุมารผดุงวิทย์ เพื่อเป็นตัวอย่างเป็นแบบอย่างที่ ดีให้กับสังคมให้กับจังหวัดสุพรรณบุรีในโอกาสสืบไปนะครับ และ ไม่ขอให้ท่านมีความสุข เพราะ ความสุขไม่ได้เกิดตลอดเวลา บางครั้งเราต้องพบกับความทุกข์แต่ขอให้ท่านอยู่กับความทุกข์ได้อย่างมีสติ ไม่ขอให้มีสุขภาพที่แข็งแรงเพราะ สังขารเป็นของไม่เที่ยง อาจจะบ่ายก็ได้เนาะ แต่เมื่อเจ็บป่วย ก็ให้มีสติมีจิตใจที่เข้มแข็ง ไม่ขอให้ท่านร่ำรวย แต่ ต้นทุนคนเราไม่เกิดมาไม่เท่ากันเพราะฉะนั้นเราจะร่ำรวยเหมือนกันคงไม่ได้แต่ให้อยู่อย่างเศรษฐกิจพอเพียง ขอให้การฝึกอบรมลูกเสือ เนตรนารีจราจรในวันนี้ สำเร็จตามที่พวกเรา ได้มุ่งหวังตั้งใจ ไว้ทุกประการขอขอบคุณครับ
ครับขอขอบพระคุณครับท่านดร.วีระทวีสุขศึกษาธิการจังหวัดสุพรรณบุรีนะครับประธานในพิธีที่ได้ทำพิธีเปิดกิจกรรมการฝึกอบรมลูกเสือเนตรนารีจราจรจังหวัดสุพรรณบุรีนะครับและลำดับต่อไปขอเรียนเชิญท่านผู้อำนวยการสุคนธีระวัฒนประภาผู้อำนวยการโรงเรียน ได้กล่าวให้โอวาทพบปะพูดคุยให้ข้อคิดกับลูกเสือเนตรนารีที่เข้ารับการฝึกอบรมในครั้งนี้นะครับขอเรียนเชิญครับ
ค่ะเรียนท่านผู้อำนวยการนะคะวีระทวีสุขนะคะ <coughs> ท่านศึกษาธิการจังหวัดของเรานะคะ ค่ะท่านคณะวิทยากรนะคะท่านรองผู้อำนวย ท่านรองนะคะ ผู้อำนวยการนะคะท่านผู้กำกับนะคะแล้วก็ ลูกเสือนะคะเนตรนารีนะคะที่เข้ารับการอบรมในวันนี้นะคะ ค่ะวันนี้นะคะโรงเรียนบางปลาม้าสูงสุมารผดุงวิทย์นะได้รับเกียรติจากท่านศึกษาธิการจังหวัดและคณะนะคะได้ ขอใช้สถานที่นะคะให้โรงเรียนของเรานั้นเป็นโรงเรียนที่จัดโครงการฝึกอบรมลูกเสือเนตรนารีจราจรนะคะของจังหวัดสุพรรณบุรีของเรานะคะ ค่ะก็ในวันนี้นะคะจากที่ได้รับฟังคำกล่าวรายงานและกล่าวเปิดไปแล้วนะคะผอ.ก็ มีความเห็นว่าเคยยินดีนะคะที่จะให้พวกเรานะคะได้เข้ารับการอบรมนะคะ คำว่าจราจรนั้นนะคะหรือหน้าโรงเรียนของเรานั้นถ้าจะกล่าวถึงก็คือในช่วงเช้าทุกวัน นะโรงเรียนของเรานั้นติดถนน340นะคะรถที่แล่นแต่ละคันนั้นมี หลายลักษณะ และแล่นด้วยความเร็วสูงนะคะ ซึ่งครั้งหนึ่งเนี่ยมูลที่ใจกล้านะคะโดยประสานงานกับนะคะญี่ปุ่นเนี่ยเขาได้มาทำโครงการนำร่องเรื่องถนนปลอดภัย แล้วก็ให้ทำสะพานลอยให้นะคะแล้วก็เขียนที่บนพื้นถนนว่าเขตโรงเรียน นะคะตรงนี้นะคะทุกๆเช้านะคะบางเช้าที่ผอ.ไปยืนรับนักเรียนเนี่ยรถจะแล่นเร็วมากเพราะนั้นก็อยากให้พวกเรานะคะในวันนี้นะคะที่เข้ารับการอบรมทราบมาว่า80ท่านใช่ไหมคะนะ80คนนะคะ อยากให้นะคะอบรมด้วยความตั้งใจ นะแล้วเอาความรู้ทักษะในวันนี้ที่ได้เนี่ย นะไปใช้นะคะประโยชน์เพื่อส่วนรวมของเรียนของเรานะคะเพราะฉะนั้นในบางครั้งเนี่ยพอเห็นนะเพื่อนเราพี่เราน้องๆเราเนี่ย การไม่ว่าจะข้ามถนนของเราเนี่ยปลอดภัยถ้าเราคงไม่เดินข้ามถนนเรามีสะพานลอยแต่บางทีนะรถจักรยานยนต์จักรยานนะคะอาจจะมองไม่ทันนะคะหรือ อาจจะพลาดพลั้งเพราะฉะนั้นอยากฝากพวกเราว่าถ้าเราได้เข้ารับการอบรมเป็นลูกเสือจราจรแล้วอยากให้ปฏิบัติหน้าที่เพราะโรงเรียนของเรานั้นนะคะก็เป็นโรงเรียนประจำอำเภอก็จะมีหลายหน่วยงานที่เข้ามาใช้สถานที่นะคะบางครั้งนะในโอกาสข้างหน้าถ้าเราได้รับการอบรมแล้วเนี่ยก็จะให้ไปปฏิบัติหน้าที่จริงนะในการที่นะคะแขกผู้มีเกียรติที่เข้ามาใช้สถานที่ภายในโรงเรียนของเรานะคะพอคิดว่าโครงการนี้เป็นโครงการที่ดีนะคะพอมีการติดต่อมาก็มีความยินดีที่จะให้พวกเรานะคะได้เข้ารับการฝึกอบรมนะคะแล้วก็ในวันนี้นะคะก็ต้องขอขอบคุณนะคะท่านวีระทวีสุขนะคะศึกษาธิการจังหวัดสุพรรณบุรีของเรานะคะแล้วก็คณะนะคะ ที่ได้นำกิจกรรมดีๆนะคะเข้ามาให้กับ ลูกๆนะคะลูกเสือและเนตรนารี โรงเรียนบางปลาม้าของเราในวันนี้ค่ะขอขอบคุณค่ะ
ครับขอขอบพระคุณครับท่านผู้อำนวยการสุคนตีระวัฒนประภาผู้อำนวยการโรงเรียนบางปลาม้าสูงสุมารผดุงวิทย์นะครับได้ให้ข้อคิดและให้โอวาทนะครับแนวทางในการอบรมในครั้งนี้นะครับ ครับขอบคุณทุกท่านนะครับ ครับสำหรับในช่วงนี้พิธีเปิดด้านในเสร็จสิ้นแล้วนะครับเดี๋ยวท่านผู้กำกับนะครับโดยอาจารย์ชวลิตวงศ์จินดานะครับ จะนำนักเรียนไปทำพิธีเปิดประชุมกอง รอบเสาธงที่บริเวณด้านหน้านะครับโดยประธานในพิธีด้านหน้าจะเป็นท่านผู้ในการสุคนตีระวัฒนประภาผู้ในการโรงเรียนบางปลาม้าสูงสุมารผดุงวิทย์จะเป็นประธานในพิธีเปิดประชุมกองรอบเสาธงนะครับ
นักหมายบริการ ทั้งตรงสองคนยกมือ ขวาอยู่ใหม่ ชิดขวา ใหม่
บริการชักธงสองคนยกมือ ลง นำร้องเพลงชาติหนึ่งคนยกมือ ขวา นำสวดมนต์หนึ่งคนยกมือ ออก ตรง บริการ ชักธง เลย ต่อกัน มืออยู่ที่หน้าอก ถอยหลังหน่อยถอยหลังหนึ่งก้าว 1 2 3ถอยหลังหนึ่งก้าว1 2ไม่ 1 2 3 โยก ขวากัน แขนตรงออก ไปข้างอกครับ ด้านขวา เสือได้รีไม่ต้องคอยพระหัตถ์นะครับเราอยู่ในการทำเคารพในข้างธงนะครับ ในผู้ชายขยับไปด้านขวา ของธงชาติ แล้วเราไปชาตินะครับ ทอดหมวก หมวกไหนหมวกหันหน้าหันไปด้านซ้ายนะครับ ใครที่สวมหมวกหันไปด้านซ้ายทั้งหมดนะครับ ซ้ายมือ บริการนำสวดมนต์ ตามระเบียบครับ ตามระเบียบครับ
ค่ะ ท่านรองผู้กำกับ พี่น้องลูกเสือ กลุ่มบางปลาม้าสุมารผดุงวิทย์ทุกท่าน วันนี้ เรา ได้รับเกียรตินะคะจากศึกษาธิการจังหวัดได้จัดอบรม ลูกเสือจราจร การอบรมในวันนี้ มีทั้งภาคทฤษฎีและภาคปฏิบัติ ขอให้พวกเราทุกคนได้ตั้งใจรับความรู้ และลงสู่การปฏิบัติ เพื่อ นำความรู้ที่ได้และการปฏิบัติไปใช้ในชีวิตประจำวัน ทั้งในโรงเรียนและของตนเองขอให้พวกเรา ทุกคนเข้ารับการอบรม อย่างมีความสุขค่ะ
ตามระเบียบครับ ในการเปิดรอบอบรมก็เสร็จสิ้นเรียบร้อยเดี๋ยว จากตรงนี้ให้เวลา10 นาทีในการที่จะไป ปฏิบัติภารกิจส่วนตัวนะครับหลังจาก10 นาทีก็ให้เราไปพบกันที่ ห้อง ลดลงแต่ไม่โตนะครับ ก็ในวันนี้สิ่งที่จะต้องแก้ เพื่อพัฒนาคือเรื่องหนึ่ง เวลาเรายืนในท่าตามระเบียบพัก คือ เข็มขัดเท้าก่อน แล้วก็ บางคนในเวลายืนตัวยืนเนี่ย มันไม่เหมาะสมเพราะแล้ววันพรุ่งนี้แก้ไขเรื่องของ การยืนให้ดีกว่านี้นะครับยืนในท่าตรง นะครับ ตั้งใจฟังใช้เวลาไม่นาน นะครับแล้วก็ ในเรื่องของ การถอดหมวก เวลาถอดหมวกเนี่ยให้เราปลดหมวกขึ้นมานะครับแล้วก็อาจารย์ด้านซ้ายพอดีค่ะ พรุ่งนี้อาจจะไม่เปิดอาจจะเปิดวัน ที่3นะครับเพราะพรุ่งนี้อาจารย์ไปธุระ ผ่านไปวัน พรุ่งนี้ให้ใส่เป็นชุดลำลองเดี๋ยวนักหาเกณฑ์ครั้งหนึ่งคือหนึ่งมีผ้าพันคอ สองมีหมวก ส่วนหมวกเนี่ยอาจจะไม่ได้ใช้เพราะว่า เราปฏิบัติในส่วนของห้องประชุมอะไรต่างๆก็อาจจะใช้แต่ติดมาด้วยใครที่ไม่มีหมวกก็ ให้ไปดำเนินการถ่ายเรียบร้อยเนี่ยจะได้มีหมวกนะครับ แล้วก็ เวลา สวดมนต์เนี่ยให้ชื่อว่าอ่านตัวให้ดีป.4 แล้วยังสวดมนต์ไม่ถูกเลย ก็เดี๋ยวอาจจะมีวันต่อไปมีการเปลี่ยนกันไปนะครับก็ฝากนะครับตอนนี้ 9:40 พบกันในห้องประชุม 9:50 นะครับเราไปทำภารกิจกันต่อ พอผู้สั่งออกยกให้เรา ของกองแยกมาขวา แยกออกไป ออก กองแยก
ใจเรามันต่อสถานศึกษามิรู้โรยราชั่วฟ้าดินสลาย